วัทยาหัตถ์ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธี จะนำ ถวายความเคารพ รบหนึ่ง หลังจากนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้ร่วมในพิธีสวด ซึ่งถือว่าเป็นพิธี
แต่มาด้านนี้หน่อยครับ ด้านนี้ครับ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สมาธิยามิ
กาเม
เวรมณีสิกขาปะทังปมาตฐานา
ปาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง
โลกสัมปทาน สีเล
วิปติปฏิภาหายะสัพพ
ตมาตโนพุทเท ทะ กาเยนวาจายังปัสสังสิตังสังเกปัสกันตัสสเจวิตังตัสโนยุนเจทเมธาเวส
มือลง
มือลง
ทิศราชธรรม และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนชัดแจ้งจวบจนการปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้หากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ทรงตั้งโรงเรียนหลวงเพื่อวางรากสุขแก่ราษฎรโดยถ้วนทั่ว พระสกนิกร ซึ่งมีความหมายว่าชัน ที่ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญของรักษาชาติบ้านเมือง และสร้าง เนี้ยพิเศษตรงที่ว่า มีการ ขยายออกไปสู่เด็กและเยาวชนก็จะได้นำตัวอย่างที่ดีเนี้ยนำไปใช้สำกาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับก็ กุศลเนื่องใน กิจกรรมของจิตอาสา
ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เฮ้
ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานแต่เราก็ได้ทีมงานป้ายสีดีที่มีหัวหน้าสำนักงานเป็นหัวหน้า
โจเสร็จได้โจ น้ำก็ฉีดใส่ทั้งพันเลย ชอบ